สวัสดีค่ะ พบกับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำกับฮั่วเซ่งเฮงช่วงสุดสัปดาห์นะคะเย็นวันศุกร์ที่ 20 มกราคมนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ราคาทองคำยังปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ ลักษณะการเคลื่อนไหวเป็น sideway up นะคะ ปรับตัวขึ้น นะคะแต่ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ ประเด็นที่ทำให้ราคาทองนะคะยังปรับตัวขึ้นมาได้นะคะ คงมาจากทาง IMF นะคะบอกว่าเตรียมที่จะเพิ่มเงินทุนนะคะที่จะช่วยเหลือประเทศที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตหนี้ในยุโรปนะคะแล้วก็ในส่วนของการประมูลพันธบัตรนะคะของทางยุโรปปรากฏว่าสัปดาห์นี้นะคะอัตราผลตอบแทนลดต่ำลงนะคะเราก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนนะคะมีคนจองซื้อค่อนข้างจะเยอะนะคะ สัปดาห์นี้มีการประมูลนะคะของทางสเปนของโปรตุเกสนะคะแล้วก็เยอรมันนะคะก็ประสบความสำเร็จ ทุกประเทศนะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ขึ้นไปทะลุแนวต้าน 1,660 ดอลลาร์นะคะขึ้นไปสูงสุดของสัปดาห์นี้ก็คือ 1,668 ดอลลาร์นะคะก่อนที่จะเห็นว่าช่วงท้ายสัปดาห์นะคะจะมีการอ่อนตัวลงนะคะราคาทองคำล่าสุดนะคะช่วงประมาณ 4 โมงครึ่งของเย็นวันศุกร์ที่ 20 มกราคมนะคะอยู่ที่ 1,650 ดอลลาร์นะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 12 ดอลลาร์เมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะส่วนราคาทองแท่งในประเทศขายออกล่าสุดนะคะอยู่ที่ 24,700 นะคะลดลงไป 50 บาทนะคะเมื่อเทียบกับวันเสาร์นะคะ ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมราคาทองแท่ง กลับลดลงนะคะขณะที่ราคาทองตลาดโลกเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆสัปดาห์นี้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นค่อนข้างจะมากนะคะรวมๆเนี่ยประมาณ 20 สตางค์ได้นะคะก็เลยทำให้ราคาทองแท่งในประเทศสัปดาห์นี้นะคะลดลงไปเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 23 ถึง 27 มกราคมนะคะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ หลายตลาดในเอเชียนะคะหยุดทำการนะคะตลาดจีนเนี่ยหยุดยาวเลยตลอดทั้งสัปดาห์นะคะก็ค่อนข้างที่จะน่าอิจฉานะคะสำหรับชาวจีนที่ได้หยุดพักผ่อนยาวนะคะตลาดฮ่องกงนะคะที่เป็นตลาดค้าทองคำที่ค่อนข้างใหญ่หยุดทำการ 3 วันนะคะวันที่ 23 ถึง 25 นะคะก็คือวันจันทร์ถึงวันพุธนะคะหลายตลาดก็จะหยุดนะคะประมาณ 2 วันนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดสิงคโปร์มาเลเซียนะคะเกาหลีใต้นะคะหยุดจันทร์อังคารนะคะแต่ต้องเรียนว่าตลาดอนุพันธ์ของเรานะคะเราก็ร้านทองฮั่วเซ่งเฮงไม่ได้หยุดนะคะยังดำเนินการปกตินะคะให้บริการกับลูกค้าปกตินะคะวัน วันเสาร์อาทิตย์ก็ยังเปิดสำหรับร้านทองนะคะวันจันทร์นะคะสำหรับฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ นะคะเพราะฉะนั้น ถามว่าเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนจะมีผลกระทบอะไรกับราคาทองคำหรือเปล่านะคะเรามองว่าจะทำให้ภาวะการซื้อขายน่าจะ ซบเซาลงนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงต้นสัปดาห์ราคาทองคำน่าจะค่อนข้างจะทรงตัวแล้วก็ออกจะนิ่งๆนะคะอาจจะมีการขายทำกำไรออกมาบ้างนะคะเชื่อว่าอาจจะมีการขายทำกำไรออกบ้างโดยปกตินะคะโดยที่ผ่านมาทุกๆปีเนี่ยหลังตรุษจีนนะคะราคาทองคำส่วนใหญ่จะปรับฐานลงนะคะแต่ว่าปีนี้พอดีราคาทองคำอาจจะขึ้นยังไม่แรงมากนะคะแต่ว่าก็ขึ้นรวมๆแล้วปีนี้ก็ 6% นะคะเชื่อว่านะคะ ราคาทองคำขึ้นมาแล้ว3สัปดาห์สัปดาห์หน้าอาจจะมีการปรับฐานลงมาบ้างนะคะ ส่วนประเด็นของทางยุโรปนะคะยังคงต้องติดตามนะคะเราอาจจะเห็นมีข่าวดีเรื่อง IMF ที่จะเตรียมที่จะเพิ่มเงินทุนนะคะแต่ว่าต้องไปดูนะคะว่าสหรัฐแล้วก็อังกฤษเนี่ย เขาบอกชัดเจนนะคะว่าจะไม่ใส่เงินเพิ่มทุนให้นะคะหลายประเทศอีกต้องดูนะคะจีนอาจจะยังลังเลอยู่นะคะเพราะตรงนี้จะเป็นประเด็นที่เป็นปัจจัยลบนะคะถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีเรื่องนี้เข้ามานะคะแต่ต้องดูว่าการประชุมของกลุ่ม G20 เนี่ย ความเห็นของประเทศต่างๆเนี่ยเห็นด้วยหรือเปล่านะคะ ส่วนของกรีกนะคะกรีก ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะเราบอกว่าจะมีการเจรจากับเจ้าหนี้วันพุธนะคะปรากฏว่าลากยาวมาถึงวันศุกร์นะคะการเจรจาก็ยังตกลงกันไม่ได้นะคะประเด็นนี้ถ้าวันศุกร์นะคะยังตกลงกันไม่ได้อาจจะลากยาวไปถึงสัปดาห์หน้านะคะต้องติดตามกันต่อไปนะคะถ้าคุยตกลงกันรู้เรื่องนะคะก็น่าจะส่งผลบวกกับราคาทองแต่ว่าถ้ายังคุยกันไม่รู้เรื่องก็ยังเป็นปัจจัยกดดันกับราคาทองคำอยู่นะคะส่วนสหรัฐนะคะสัปดาห์หน้านะคะก็จะมีการประชุมของ FOMC ในวันพุธนะคะในส่วนของการดำเนินนโยบายการเงินก็ยังคงผ่อนคลายเพราะฉะนั้นยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมก็คือ 0 ถึง 0.25% เหมือนเดิมนะคะ ที่น่าสนใจจะมีวันศุกร์นะคะสหรัฐประกาศตัวเลขนะคะ GDP ไตรมาส 4 นะคะตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะขยายตัวถึง 3% นะคะจากที่ไตรมาส 3 เนี่ยขยายตัว 1.8% นะคะตัวเลขนี้น่าจะเป็นข่าวดีที่ทำให้ราคาทองคำช่วงปลายสัปดาห์นะคะอาจจะฟื้นตัวได้นะคะจากที่ตอนแรกเราบอกว่าช่วงต้นกลางสัปดาห์นะคะตลาดเอเชียหลายตลาดปิดทำการนะคะ นั้นภาวะการซื้อขายซบเซาราคาทองอาจจะทรงตัวและอาจจะอ่อนตัวลงด้วยซ้ำนะคะ นั้นในช่วงปลายสัปดาห์มองว่าราคาทองน่าจะฟื้นตัวได้นะคะ กรอบแนวรับให้ไว้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ 1,630 ดอลลาร์นะคะเป็นแนวรับสำคัญนะคะเราก็จะมีแนวรับถัดไปที่ 1,620 ดอลลาร์นะคะซึ่งเราก็มองว่าแนวรับนี้นะคะราคาทองคำน่าจะ รับอยู่นะคะส่วนแนวต้านยังให้ไว้เหมือนเดิมนะคะ 1,660 ดอลลาร์นะคะ ถ้ามีข่าวดีเข้ามามากๆนะคะอาจจะทะลุนะคะเพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปให้ไว้กรอบสูงขึ้นไปเลยนะคะ 1,680 ดอลลาร์นะคะจะเห็นว่ากรอบที่ให้ไว้สัปดาห์หน้านะคะไม่ต่างกับสัปดาห์นี้เท่าไหร่ นะคะ ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเราก็ต้องขอกล่าวว่าซินเจียยุอิซินนี้ฮวดไช้ค่ะสวัสดีค่ะ